ส่วนตัวแล้วนะครับไอโยมักหนมเส้นอะไรอย่างนี้ป่ะพี่ส่วนมากไอโย
ส่วนมากนะครับก็จะมักขนมเส้นถ้าเอาแบบ original เลยก็ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับ
น้ำเงี้ยว
ครับผมธรรมดานี่เป็นแบบของเชียงใหม่เลยเนาะ
ใช่ อ่า
ครับ
วันนี้กินได้กี่ถ้วยพี่
อืม สักถ้วยสองถ้วยนะเนาะ
เอาแต่กินเนี่ยมัน
<laughs> มันถ้วยเท่าใดเนี่ยถ้วยเท่าใด
มันถ้วยห้าบาทพี่
ถ้วยห้าบาทครับ
อ่า
วันนี้เอาสักสี่ถ้วยดีกว่าวันเนี้ย
เอาสักสี่ถ้วยเนาะ
ครับ
ไอโยสวัสดีครับ โอ้โห วันนี้รบกวนนิดนึงว้าว
แหม
สวัสดี ขอรบกวนนิดนึง
ครับผม
วันนี้มาเป็นเกียรติรับเชิญผมกำ
โอเคครับได้ครับผม
วันนี้นะฮะ
ฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนะฮะรายการคิงมาฮาครับรอบนี้นะฮะผมปาไอดอลผมนะมากินขนมเส้นผมเลี้ยงเลยอ่ะบอกไอโย
สวัสดีครับผม อ่า อ่าโอเคฮะ
ไอโย
ครับผม
บอกเลยว่าไอโยเป็นไอดอลผม
ครับเป็นไอดอลนะครับ
ใช่สมัยวัยเด็กผมนี่โหชอบไอโยมากเออนักฟุตบอลไอโยวันนี้
อ๋อโอเคครับผม ครับ
จัดเลยครับร้านขนมเส้นร้านนี้
โอเคครับอันนี้ได้ข่าวว่าเป็นร้านเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนสนิท
จริงเหรอเฮ้ยมายังเนี่ยเอาจริงเหรอ
เออ
มายังเนี่ยเพื่อนสนิท
มายำหมูเนี่ย
ลองเข้าไปในร้านดีกว่า
โอเคครับ
อ่ะ อ่าเดี๋ยวผมเอาดูพี่มันลูกค้าเริ่มเข้าแล้วครับโอ้โห สวัสดีครับอ๋อ อ่ะเดี๋ยวผมขอเข้าในครัวแป๊บหนึ่งไอโอเดี๋ยวผมจัดให้
ครับผม โอเคครับผม
ครับผมอ่าคุณผู้ชมครับอย่างที่เข้ามานะครับเข้ามาปุ๊บเราจะมาดูว่าเอ้ยร้านเพื่อนเพื่อนขายห้าบาทถ้วยยังไงต้องถามเจ้าของร้านเปี้ยสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
กำลังลูกค้ากำลังเข้าเลยขายอย่างยังไงพ่องมีอย่างพ่องอ่ะพี่
มีขนมเส้นนะคะ มีน้ำเงี้ยว น้ำยา เขียวหวาน พะแนง มีจานตั้งแต่ห้าบาท สิบบาท แล้วก็สามบาท
โอ้พระเจ้านะครับนั้นในในในหม้อหรือเปล่าพี่มั้ง
แม่นค่ะ อันนี้พะแนง
ว่าอันอันนี้อ่ะพี่อันนี้พะแนงครับ
อันนี้พะแนงหมู
โอ้ครับผมอันนี้นะครับพี่
อันนี้เขียวหวาน
หมดหมดเลย
ไก่
โอ้โหพระเจ้า ร้านนี้ฮะ
อันนี้น้ำยา
น้ำยาโอ้โห ร้านนี้ก็คือ
อันนี้น้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยวครับเอาอีกดีกว่าพี่ผมขอซัดน้ำเงี้ยวให้ไอโยสี่นะครับแล้วก็ผมเอายางละ
เอาจานห้าบาทเนาะ
จานห้าบาทพี่ ดูว่าไอโยจะกินได้กี่ถ้วยพี่อ่า โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราซัดให้ไอโยสักหนึ่งแต่เราว่าไอโยปามาร้านเพื่อนแกคือไข่เดี๋ยวดูกันฮะ เอาไอโยเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
เพื่อนอันนี้คือไอ
ครับผม
ไอหนูสวัสดีครับไอหนู
ครับ <laughs> เพื่อนครับเพื่อนเพื่อนสนิทเพื่อนตั้งแต่วัยเด็กแล้ว
ใช่
วัยเด็กวัยเด็ก
ถ้าถ้าผมจำได้คือกล่องหน้าโรงเรียนแม่ริมมันหรอ
วัยเด็กวัยเด็ก ครับผม
อืม
นี่
คูลเลอร์ซ้ายคูลเลอร์ซ้าย
คนเลอซ้าย
คูลเลอร์ซ้าย
ฮะ วัยรุ่นเก้าสิบ
ครับผม
ว่ากันอย่างนั้น
ครับผม
อ๋อครับ
อ่ามาแล้วครับ
นี่
โอ้โหอันนี้
ไหวแล้วพี่ไหวก็
ไหวครับเนี่ยโอ้โห ชิวๆเลยเนี่ย
ชิวๆอ่ะ นะผมบอกไอโยครับไอโยผมขอฮกเลยคือมันตั้มตั้มตั้มจัดกันขนาดนั้นผมคิดว่าไอโยกินได้อยู่นะเนาะ
โอเคครับ โอเค
ส่วนมากนักกีฬาต้องกินของไอ้เหี้ยนะพี่
โอ้สมัยก่อนนี่กินโอ้ เป็นห้าหกถ้วยเจ็ดถ้วยคุณ
ผมเพราะว่าเราใช้แรงนะพี่เนาะ
ครับผมใช้แรงครับใช้พลังงาน
อืม
ครับ
นี่ไอโยเอาแต่เลยอ่ะจัดเลยไอโยสบายสบาย
ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันคุณผู้ชมครับสำหรับน้องๆนะครับที่เป็นลูกศิษย์ครูโยนะที่ผมถามไว้นะว่าลุ้นกันครับว่าไอโยจะกินได้กี่ถ้วยฮะถ้าใครตอบถูกนะหรือยังไงส่งส่งมาผมมีรางวัลให้ก็แล้วกันอ่ะสำหรับคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้ก็แล้วกันว่าไอโยจะกินได้กี่ถ้วยครับส่งคำตอบมาใต้คลิปนะครับ บัหันถ้วยห้าบาทนี่บัจเจ้ว่าน้อยนะ
รสชาติ เข้มข้นนะครับ
ว่า ครับนี่ดูสอง
รสชาติเข้มข้นเลยครับโอเคเลยนะครับ นะนะ
สามกรัมเนาะเนาะสามกรัมนี่ไม่ได้ว่ากรัมเดียวหมดเนาะ
เลือดเป็นเลือดนะครับ
อืม
อือ
อ่ะ
คุ้มครับ
<laughs> วันถ้วยเดียวอายุแปลกหน้าอ่ะนะ
คุ้ม
เยอะนะฮะเยอะอยู่นะฮะคุณผู้ชม โอเค โอ้โหดูไอโยกินลำอ่ะหน้าเซตไปหนึ่ง
อืม
วายอยู่ครับคุณผู้ชม <laughs> แหมโยทั่วแรก
เซตเป็นหนึ่งครับ สำหรับธรรมดาธรรมดาเนี่ยคิดว่าสองถ้วยเนี่ยโอเคแล้ว
นะฮะ
นะครับสำหรับคนธรรมดาปกตินะครับ
อ่า
ไม่ว่าคุ้มเลยสิบบาทเนี่ย
จ้ะอันนี้ก็อันนี้คือไอโยกินไปนี่ห้าบาทใส่พักวันแต่แฮม
ครับ ครับผม
<laughs> โอ้จ้าดูหน้าผมโอ้ my god โอ้ my god หมดเวลาหนึ่งนะอ่ะรอลุ้นต่อไอโย
ใช้เวลากี่นาทีครับเมื่อกี้
อ่ะ
ไม่ถึงนาทีเนาะ
อ่ะบอกว่ากันไม่บอกว่ากันแต่เอาไออิ่มว่าอ่ะอ่า
ครับ มานี่ถ้วยที่สองนะครับ
ข้อที่สอง
ถ้วยที่สองนะครับ
ข้อที่สองแล้ว แม่แม่แพ้โอ้โหไอโยแปลงหน้าแห่อ่ะนะ
ห้าถ้วยนี่จบเลยครับ
ห้าถ้วยครับไอโย
ครับผมจบเลย <laughs> คือ อิ่มมากเลยครับตอนเนี้ยโอ
ง่าย
้
คือเปิ้ลก็ไม่ได้ว่าจะฮื้อเฮาน้อยนะพี่เนาะ
ครับ เป็นแบบสองถ้วยนี่นะถ้าเป็นคนใหญ่เนาะสองถ้วยนี่ หมอกอิ่มแล้วเนาะหมอกพออยู่ได้หมอกหมอกโอเคอะ เนาะแต่เนี่ยเขากินแบบลองสร้างคอนเทนต์
อ่า
ห้าถ้วยนี่โอ้
กะอู้ตรงๆว่าคนทำปลาทั่วไปนะพี่เนาะ
ครับผม บ่ไหวเลยฮะต่อถ้วยนี่ผมมันคงไม่ไหวนะครับโอ้
สรุปแล้วได้ห้าถ้วยเนาะอายุเนาะ
แต่ห้าถ้วยทายถูกหรือเปล่าเด็กๆทายถูกไหมนะครับโอ้ถ้าทายถูกเดียวไอ้ข่ายเปิ้นมีรางวัลฮื้อนะครับ
อ่าโอเคอ่านะครับ เด็กๆน้องๆครับหรือว่าคุณพี่วารุปกครองครับครูโยได้ห้าถ้วยครับแต่ของผมครับก็จะกินที่เหลือนะเอาว่าพอกินได้ครับแต่ผมอยากจะแนะนำเมนูอีกเมนูหนึ่งครับชื่อว่ายำปลาดุกฟูเวลาผมไปที่ไหนอ่ะผมโคตรจะชอบสั่งเลยนี่ยำปลาดุกฟูนะครับนี่อ่า นะครับ ส่วนเรื่องราวของยำปลาดุกฟูเป็นไงเดี๋ยวเรามาจัดกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก่อนที่เราจะซักโคกกันอีกทีนึงนะก่อนจะนั่งกันยาวๆเดี๋ยวคือ ครูโยฝากร้านนี้ไว้ตัวอ่ะไหนๆก็มาเป็นเพื่อนกันละสำหรับร้านนี้อ่ะ
ครับผม ก็ฝากร้านนะครับก็ขนมจีนห้าบาทนะครับ ก็เลยที่อยู่ที่แม่โจ้ใช่ไหมครับ ก็เลยซอยธนาคารกรุงไทยเข้ามาในซอยนะครับเนาะประมาณห้าร้อยเมตรอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับรับรองอร่อยนะครับ เหมาะกับเศรษฐกิจแบบนี้เลยนะครับ save save ตัวเองนะครับเนี่ยโอ้ ห้าถ้วยยี่สิบห้าบาทเองครับอิ่มนะครับไม่ไม่ไหวเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็คนที่ทายถูกนะครับยินดีด้วยนะครับคุโยกินได้แค่ห้าถ้วยเท่านั้นเอง
โอเคนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอขอบคุณไอโยครับแล้วก็ร้านปี้ตัวแล้วก็ร้านของไอ้หนูตัวนะที่เปิ้ลมาในวันนี้นะครับก็ได้ซุ่มๆกันมาก็คือขนมเส้นห้าบาทวันนี้อร่อยจริงๆถ้าใครมาก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะถ้าใครมาบาทุกยังไงนะโทรถามเปิ้ลก็ได้โอเคอย่างไรครับเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันวันนี้ผมต้องขอบคุณไอโยนะครับไอร่องของผมนะส่วนคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะฮะฝากติดตามกันตัวกับคิงมาฮะอย่าลืมช่วยแชร์นะครับผมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ